สายการผลิตยางล้อเครื่องบินพลเรือนขนาดใหญ่แห่งแรกของจีนเริ่มดำเนินการแล้วในเขตปกครองตนเองกว่างสีจ้วงทางตอนใต้ของจีน คาดว่าจะสามารถผลิตยางล้อเครื่องบินได้กว่า100,000เส้นต่อปี เครื่องบิน Airbus A320 ลงจอดอย่างราบรื่นในเมืองกุ้ยหลิน ถือเป็นการบินทดสอบเครื่องบินพลเรือนที่ใช้ยางล้อเครื่องบินที่ผลิตในประเทศเป็นครั้งแรก ยางล้อเครื่องบินได้รับการพัฒนาโดยบริษัทในเครือของ Sinochem Holdings โดยสายการผลิตยางล้อเครื่องบินแบบดิจิตอลนี้ สามารถผลิตยางล้อเครื่องบินสำหรับเครื่องบิน 6 รุ่น เช่น C909 B737 และ A320 ปัจจุบัน 98% ของยางล้อเครื่องบินพลเรือนเป็นยางนำเข้า การเริ่มผลิตยางล้อเครื่องบินครั้งนี้ จึงเป็นความก้าวหน้าสำคัญที่จีนสามารถผลิตยางล้อเครื่องบินสำหรับเครื่องบินพาณิชย์ของจีน
有上千家，
ผู้บริหารระบุว่า
但是能做航空轮胎的只有十余家。
มีบริษัทยางรถยนต์ในโลกกว่าพันแห่งแต่มีเพียง
这条生产线的建成，就实现了我们国家
10 บริษัทเท่านั้นที่สามารถผลิตยางล้อเครื่องบินได้
航空轮胎先进制造从零到一的一个
และความสำเร็จนี้ถือเป็นการเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่ง
关键突破。目前我们这条生产线产能呢，可以覆盖我们当前国内需求的40% 左右。
โดยสายการผลิตนี้สามารถตอบสนองความต้องการภายในประเทศได้ประมาณ 40% นอกจากนี้บริษัทยังวางแผนขยายไปสู่ตลาดต่างประเทศ โดยมีเป้าหมายจำหน่ายยางล้อเครื่องบินให้กับสายการบินทั้งในและต่างประเทศ